สวัสดีจ้าแพนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนด้วยจ้าเด้อมื้อนี้ยาย มาทำธุระ <laughs> ยายมาอบรมธกสด้วยจ้าเด้อ อืม ยายก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยายมาอบรม ธกสด้วยจ้าเด้อมื้อนี้ มาทำธุระ <laughs> นี่ พี่น้อง นี่มาศูนย์ เห็นบอกพี่น้อง นี่ คนลอยกลัวคนเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ลมลื่นดีเด้อจ้าเด้อนี่ ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ ยายมาประชุม พากันหลังมาเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศสวยดีเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็บ่เคยมาเนาะ หัวหน้าเพิ่นพามาประชุมธกส น้องนี่ เพิ่นเอาของมาขายนำด้วยจ้านี่ นี่ <laughs> เห็นบ่สินค้าโอท็อปมีหัวหอม ตัวนี้เขาเอิ้นหยังนี่ เออ เออน้ำตัวนี้อันนี้ยาล้างจานเออตัวนั้นเพิ่นขายหอมเนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่เพิ่นเอามาขายได้จ้ายายมาอบรมเนี่ยเพิ่นสิบบาทค่ะ <laughs> จ้า <laughs> เออมะขามเปียกจ้าบาทล่ะ เออ เออขามเปียวจ้า จ้า <laughs> มีสมผักเสียน้ำด้วยจ้า โอ้กำลังเลยอุ้ยคนมาอันนี้ก็ <laughs> ซื้อไว้ซื้อไว้เด้อมันสิเมิดนี่จ้าก็มันสิเมิดเด้อเพิ่นเมิดเมิดแล้วเมิดเลยเด้อจ้าเด้อ จ้านี่เจ้าของเพิ่นขายเพิ่นละเมิดแล้วเมิดเลยซื้อไว้เด้อจ้า <laughs> เออขวดยี่สิบขวดละยี่สิบเพิ่นเพิ่นเพิ่นสแกนได้หมดเพิ่นนะ มามามา ลังไหลมาซื้อ <laughs> สินค้าโอทอโอท็อปไม่ละโอ้ว่าพิษว่าถือกยายก็ว่าลงนานลงหลังนะจ๊ะเนาะ จ้า ยายมาอบรมคนหลายเด้อจ้าเด้อคนร้อยกว่าคนไหนเนาะร้อยห้าสิบคนเด้อจ้าเด้อ
เพลงหนึ่งจบเพลงหนึ่งร้องเพลงหนึ่งจบเพลงหนึ่ง เออ ลองเอาเอาพังแบบหลายๆเพลงดีกว่าเนาะ หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างเด้อพี่เด้อ
แจกให้ครบก่อน แจกให้ครบก่อน แจกให้ครบคนก่อน เดี๋ยวจะบอกครับ
นี่
อ่า
มาอบรม
ถ้าครบแล้วนั่งที่ได้เลยครับ
ธกส
ถ้าครบแล้วนั่งที่
หัวหน้า ไม่พี่น้องเพิ่นเลิกแล้วเพิ่นเลี้ยงเขาวเลี้ยงน้ำจะจะได้ปล่อยได้จ้าเด้อ นี่ มีกับข้าวหลายอย่าง ตำส้ม ผัด โปโล <laughs> ตัวไหนไม่อย่างนะ นี่ มีอาหารว่างด้วยจ้าเด้อ มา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 กินในยายเด้อมื้อนี้แซ่บๆมามามากินในยายแซ่บๆอืม นะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้ ยายมาอบรมมาพอแพทย์ครับกำลังนั่งกินข้าวอยู่ <laughs> มาอบรมพอกันได้จ้านี่แพทย์ครับ เราแซ่บๆนี่พี่น้องอันนี้อบรมแล้วเพิ่นก็แจกไก่
ส่งครบหมดเลยทำครบหมดเลย ป๋าเงียบกิ๊บ
แจกไก่แล้วก็ กับของสำรวยเนาะจ้าเนาะ
ญาติโดนหักไม่ใช่ไปจ่ายเขาหรอกมานั่งทำเองด้วยนี่แหละส่วนหนึ่ง
วันนี้ยายก็สิจบคลิป มา ยังประชุม
อ่ะ
ธกสไว้เพียงูแค่นี้เด้อขอบคุณ
หม ห้าแล้วหมู่ห้าโคนโก
กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์
แถวนู่นเลยครับหมู่ห้าแถวนู่น
ยายจะพาเบิ่งบรรยากาศ
หมู่ห้าแถวนู่นเด้อฝั่งทางนู่น
เอา <laughs> หลังจากยายมาตั้งแต่ ประชุมธกสแล้วยาย จบคลิปแล้วหางยายมาเก็บผักบุ้งผัดเนาะจ้าเนาะนี่ เก็บผักบุ้งผัด โอ้เบิ่งหนอนอวบงามๆยายบ่ได้เข้าขู่เข้าป่าดอกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ อืม เออพี่น้องเอ้ย งามงามเห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่งามแห้ง เอออยากจะไปผัดกินเขาจักหน่อย เออ เอา เฮ้ย บ่หูเลย <laughs> ป๊าดพี่น้องผักบุ้งขางเฮือนใหญ่เลยนี่ยายจะไปผัด ยกขึ้นเบิ่งเขาปูด เออ งาม เอาไปกินกับตำส้มกับแสบเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายจะไปผัดเด้อจ้าเด้อ ผัดกินฮ้อนๆแซ่บๆ ปื๊ด
กินน้ำเลยได้ยาย
เอาเถาดึงดึง
ให้กินน้ำเลยเด้อ ยินบ่
เออจ้า
ให้กินน้ำแน่ยายจะได้พัดแซ่บๆเนี่ย
จ้า เออยายชื่ออื่นแฟนครับสุผู้สุคนแล้วเปิดพี่น้องผักบุ้งแดงได้จ้าเด้อ เออ
แดงแดงขาวก็มี
อืมแดงขาวนะ
เด้แดงขาว นี่
อืม
มีแต่ยอดอัวอัว ไผนอที่มาเก็บน้อง มาเก็บเอาเด้อ พี่น้อง เออเออ
มาหาเก็บอยู่ไปลองเฮือนเนี่ยจะเห็นมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ นี่ เพิ่นก็ปล่อยปลาบ่อนี่ เจ้าของเพิ่นนี่ สะ พี่น้อง เบิ้งพี่น้องเบิ้งทีละผักบุ้ง เบิ้งทีละเป็นละยุ่งเลย มามามาเอาในยายเด้อสุผู้สุคน
เป็นละยุ่งเลย
ผักบุ้งอืม ผักบุ้ง เอา เก็บเท่าเก็บ อ่ะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวหอบหนึ่งล่ะ กำหนึ่งบักไงเลยเอื้อ <laughs> เกยเกยเกย อ่า หมู่เพิ่นไปหาเพิ่นเขาโคกเขาป่าเพิ่นก็ไปหาไก่เนาะพี่น้องเนาะในบ้านแถวบ้านได้บ่ก็บ่มี ผลก็บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ ผลทิ้งช่วงแล้วเด้อจ้า ผลทิ้งช่วงแล้ว น้ำในสระก็บ่ไข่มีเนาะพี่น้องเด้อนี่อ้าวบ้านนี้แต่ท้องกะ เก็บบ่ไปผัด <laughs> นี่ มาเท้ามาพ่อเลยเท้า ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว <laughs> อ้าว พ่อละเด้อจ้าเดี๋ยวพ่อพัดแหละ อืม อ่า ลอยน้ำเลยเท้า <laughs> นี่ พอแล้วพอแล้วจ้าป้าดจะเป็นงาม
จูบจูบจูบ
เอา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 
ไปก็ได้
โอ้ยงามแห้งเนาะเถาเนาะ อืม
จ้าจ้าจ้า
เอาเอาพี่น้อง แค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าเจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ไปพ่อละเด้อจ้าให้เบิ่งเถามันเบิ่งไกลๆเบิ่ง ปื๊ดหยอดมันงามๆเนาะเถาเนาะ พ่อแล้วจ้าจะไปผัดเออผัดนี่นี่กำลังแสบกันไปไปบัดนี้ ยายก็สวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ หาเก็บผักบุ้งเนาะจ้าเนาะ <laughs> คลิปผสมยาย <laughs>